ท่านผู้ชมครับดูคลิปนี้จบแล้วก็รีบแชร์ด่วนนะครับเพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบใหม่นะครับบัญชีม้านะพวกเปิดบัญชีม้าเนี่ยก็จะ เอาบัตร เอ ที เอ็ม นะครับมาให้เรากดนะครับเราก็สงสารนะครับอาจจะเป็นเด็กเป็นคนแก่นะครับแล้วไปเสือกกดให้เขานะครับทีนี้ก็ซวยเลย เพราะกล้องตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันจะจับแต่หน้าเราไอ้พวกนี้มันจะอยู่บอกรหัสอยู่ห่างๆนะครับเขาจะเอาตังค์ของเขา แต่ กล้องเนี่ยมันจะจับหน้าเราโดยเต็มเลยครับเราแล้วก็ไม่กี่วันแล้วซวยละ โดนหมายศาลเพราะเราเป็นคนกดนี่กล้องมันจับมันไม่ได้จับไอ้ตัวนู้นไม่จับเจ้าของบัตรแต่มันจับเรานะครับ เพราะนั้นดูคลิปจบแล้วก็รีบแชร์นะครับมีลูกมีเต้าก็อย่าให้ไปกดตังค์ให้เขานะครับหรือเราหรือว่าแม่เราใคร ก็แล้วแต่ที่ไปอยู่ ตามตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าอะไรบอกเตือนเพื่อนๆนะครับอย่าไปกดตังค์ให้ใครโดยเด็ดขาดนะว่าไม่ไม่ต้องสงสารนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นคนแก่นะครับคนพิการอะไร ดูให้ดีนะครับไม่งั้นลากหน้ามันมาด้วยอันนี้บัตรของเขาหน้าอะไรนะแบบนี้เอาเอาแบบนี้เรากดให้ได้นะครับ แต่ไม่ควรนะครับมันเป็นบัตรของเขา เขาแจ้งความยังไงมามันก็จะยุ่งนะครับเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมีหลายรูปแบบนะครับ ตรงนี้ก็จะมาเที่ยวยืนตามตู้ เอ ที เอ็ม เวลาเราไปกดคนแก่ๆก็ไม่รู้หรือว่าเราเองเราก็ไม่รู้หรอกสงสาร มาถึงไอ้นุ่มกดตังค์ให้หน่อย เราก็เผลอไปกดให้ ที่ไหนได้ล่ะ กล้อง หน้าตู้ เอ ที เอ็ม จับเราเต็มๆเลยก็จะทำให้เราเนี่ย ถ้าเป็นบัญชีม้าจริงนะครับเราก็จะ ถูกออกหมายศาลถูกหมายศาลนะครับถูกเรียกนะครับ อาจจะติดคุกนะครับต้องไปเสียเวลานะครับถึงแม้เราจะไม่ผิดแต่เราก็ มีกล้องเต็มๆนะเดี๋ยวนี้มันใช้หลักฐานเป็นกล้องเราอาจจะซวยนะครับท่านผู้ชม ก็ เตือนเตือนกันไว้นะครับเป็นข่าวด่วนดูคลิปก็ให้รีบแชร์นะครับรีบบอกเพื่อนนะครับเจอเพื่อนเจออะไรก็บอกไปนะครับผมก็หวังดีนะครับอย่าไปเห็นสมัยนี้อย่าไปเห็นใจใครมันยากนะครับ เราก็ต้องดูให้ดีนะครับ ไม่งั้นเราจะพาซวยซวยไปด้วยแล้วก็ยุ่งเลย ตังก็ไม่ได้คุกก็จะติดเอานะครับท่านผู้ชมก็ ลองคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีนะครับใครที่จะไปกดตังค์ให้เขา หรือยังไงไม่ควรนะครับอย่าไปทำ หรือไม่งั้นก็ต้องหาพยานหลักฐานไปมุดกล้องกันละ ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็เดือดร้อนด้วยดิ ถ้าเขากดตังค์ไม่เป็นเขาคงไม่เอาบัตรมาหรอก ใช่ไหม